สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Jwn เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด เอาแล้วงานนี้สองปอเปิดศึกเดือด ดูก็รู้ว่าใครกันแน่ที่หัวเน่า แย่งกันลงพื้นที่บิ๊กตู่ไปเพชรบุรี 11 สสประกบด้านบิ๊กป้อมอลังการ 55 สสรอรับ โดยเมื่อวันที่ 22 กันยายน ปี 2564 จากกรณีที่มีการตั้งข้อสังเกตถึงการลงพื้นที่เพื่อตรวจสถานการณ์น้ำของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่จังหวัดเพชรบุรี ตรงกับการลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำที่คลองส่งน้ำและบำรุงรักษาบางบาน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ของพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ในวันนี้จนถูกมองว่าเป็นการวัดพลังกันทางการเมือง แม้ทั้งสองจะออกมาปฏิเสธว่าไม่ใช่ก็ตาม ทั้งนี้ในการลงพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีของพลเอกประยุทธ์มีสสมาต้อนรับเพียง 11 คน โดยเป็นพรรคพลังประชารัฐ 9 คน ประกอบด้วย นายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน และสสชลบุรี และ 3 สสเพชรบุรีได้แก่ นายกฤษแก้วอยู่ สสเขต 1 นายสาธิตอุ๋ยตระกูล สสเขต 2 นายสุชาติอุตสาหะ สสเขต 3 และจังหวัดกาญจนบุรี พลเอกสมชาย วิษณุวงศ์ สสเขต 1 นายธรรมวิทย์ โพธิพิพิธ สสเขต 4 และนายอรรถพล โพธิพิพิธ สสเขต 5 และจังหวัดราชบุรี นางสาวกุลวลี นพอมรบดี สสเขต 1 นางบุญยิ่งกาญจนา สสเขต 2 สสพรรคประชาธิปัตย์ 2 คน คือนายอัครเดช วงศ์พิทักษ์โรจน์ สสราชบุรี และนางสาวจิตภัทร กฤษดากร สสบัญชีรายชื่อและรองเลขาธิการพรรค ขณะที่การลงพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาของพลเอกประวิตร ซึ่งมีข่าวก่อนหน้านี้ว่าเมื่อช่วงเย็นของวันที่ 21 กันยายนที่ผ่านมา ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในฐานะเลขาธิการพรรค ได้ให้ทีมงานโทรศัพท์เช็คสสรายคนว่าจะเดินทางไปลงพื้นที่กับพลเอกประวิตรหรือพลเอกประยุทธ์นั้น ปรากฏว่ามีสสพลังประชารัฐมาต้อนรับพลเอกประวิตรประมาณ 55 คน จากภาคเหนือ อีสานกลางและกทม.
ส่วนภาคใต้มีข้อจำกัดเรื่องการเดินทาง จึงไม่ได้มาร่วมด้วยอาทิ ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า สส.พะเยา และเลขาธิการพรรค นายอธิรัฐ รัตนเศรษฐ์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม และสส.นครราชสีมา นายวิรัต รัตนเศรษฐ์ สส.บัญชีรายชื่อและรองหัวหน้าพรรค นายบุญสิงห์วรินทร์รักษ์ สส.บัญชีรายชื่อและนายทะเบียนพรรค นายชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม และสส.ชัยนาท นายสันติพร้อมพัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง สส.บัญชีรายชื่อและผอ.พรรค นายโชติวุฒิ ธนาคมานุสรณ์ สส.สิงห์บุรี นางสาวกัลยารุ่งวิจิตร สส.สระบุรี นายสมศักดิ์พันธ์เกษม สส.นครราชสีมา นายไผ่ลิก สส.กำแพงเพชร นายจิรเดช ศรีวิราช สส.พะเยา นายธนัท ทวีเกื้อกูลกิจ สส.ตาก นายภาคภูมิ บูลประมุข สส.ตาก นายณัฐพล จรัสระพีพงศ์ สส.สุรินทร์ นายสมเกียรติ วรเพียร สส.กาญจนบุรี นางสาวปรินาไกรคุปต์ สส.ราชบุรี นายศิระเจนจาคะ สส.กทม นางการกนิษฐ์ แห้วสันติ สส.กทม นางสาวกรณิศ งามสุคนรัตนา สส.กทม นางสาวธิติพัฒน์ โชติเดชาชยนันท์ สส.กทม นางสาวธานิการ พรพงษาโรจน์ สส.กทม นางสาวภาดา วรกานนท์ สส.กทม นายนิโรธ สุนทรเลขา สส.นครสวรรค์ นายยุทธนา โพสุทน สส.บัญชีรายชื่อ ทั้งนี้มีสส.จากพรรคภูมิใจไทย2คนมาร่วมต้อนรับด้วย คือนายเกื้อกูล ด่านชัยวิจิตร และนายสุรศักดิ์ พันเจริญวรกุล สส.พระนครศรีอยุธยา ศึกในพลังประชารัฐยกสุดท้าย แตกหักสะบักสะบอม เข้าสู่สนามเลือกตั้งเต็มที่ คลื่นลมในพรรคพลังประชารัฐดูเหมือนจะสงบนิ่ง แต่ความเป็นจริง กลุ่มที่คิดก่อการกบฏล้มพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ก็ยังคงอยู่ดีมีสุข ด้วยเพราะมีพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี และหัวหน้าพรรคคอยปกป้อง แม้เกมโหดของขาใหญ่ในพรรคที่คิดเรื่องไม่ยกมือโหวตไว้วางใจให้นายกรัฐมนตรีในศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจ จะแผนแตกถูกจับได้ จนนำมาสู่การปราบกบฏ ด้วยการปลดกล่องดวงใจพลเอกประวิตรทั้งร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า และนฤมลภิญโญสินวัฒน์ พลรัฐมนตรี เกมถอนแค้นคนชื่อพลเอกประยุทธ์จึงยังอยู่ในใจขาใหญ่ และก๊วนสสเลือดแท้ประมาณ10คน ที่ยังคงมีความคิดล้มกระดาน อยากให้ยุบสภา ทำเอาบรรดาสสส่วนใหญ่ของพลังประชารัฐเอือมระอา กับพฤติกรรมจ้องล้มล้างอำนาจรัฐบาลกันเอง แต่ก็ขยับอะไรไม่ได้มาก เมื่อขาใหญ่กลุ่มนี้มีบารมีพลเอกประวิตร คุมศีรษะอยู่ คีย์แมนหลายคนจึงเลือกซ่อนเขี้ยวเล็บ เก็บเนื้อเก็บตัว ไม่เปิดฉากรุกไล่ในช่วงที่ขาใหญ่กำลังเพลี่ยงพล้ำจากมาตรการปราบกบฏ เพราะยังเกรงใจพลเอกประวิตร ถึงอย่างนั้นก็ประมาทไม่ได้ หากขาใหญ่ยังเดินแรง ก็ใช่ว่ากลุ่มอื่นจะยอมไปตลอด แนวรบภายในพลังประชารัฐ พร้อมปาชาดากันได้ทุกเมื่อ เงื่อนไขสำคัญ คืออายุรัฐบาลที่นับถอยหลังอยู่ จะครบเทอมอีกประมาณ1 ปีกว่า ก่อนมีการเลือกตั้ง จะเป็นปัจจัยกดดัน ให้พรรคต้องจัดการปัญหาภายในให้สะเด็ดน้ำ ไม่เช่นนั้นย่อมสะเทือนเสถียรภาพทางอำนาจของทั้ง3 ป.อย่างแน่นอน เรื่องที่จะกดดันให้พลเอกประวิตรต้องตัดสินใจคือ จะเก็บร้อยเอกธรรมนัสเป็นแม่บ้านพรรคต่อแลกกับปล่อยบางกลุ่มก๊วนในพรรคที่ไม่ยอมรับ แยกตัวออกไปจากพรรค หรือพลเอกประวิตรเลือกลดบทบาท หรือถอดร้อยเอกธรรมนัสพ้นจากสมการความขัดแย้งในพรรคเพื่อง้อบางกลุ่มก๊วนให้อยู่กับพรรคต่อ ปัญหาของคนระดับแกนนำพรรคกำลังลุกราม กัดกร่อนจากความเป็นเอกภาพจนไม่เหลือชิ้นดี ลงไปสู่ระดับจังหวัด เมื่อสสบางคนที่ไม่สวามิภักดิ์กับขาใหญ่ก็เริ่มหวั่น เพราะมีการยื่นคำขาดจะไม่ส่งลงเลือกตั้งครั้งต่อไป ขณะที่แกนนำบางคนที่เป็นขั้วตรงข้ามขาใหญ่มักอ้างตัวเป็นคนสนิทพลเอกประยุทธ์ก็โชว์ power ข่มสสที่ไม่ยอมขึ้นตรงกับตัวเองด้วยวิธีเดียวกัน คือขู่จะไม่ส่งลงเลือกตั้งครั้งหน้า ทั้งที่ความพร้อมสำหรับการเลือกตั้งในตอนนี้เรียกว่าพลังประชารัฐนั้นแทบจะไม่มี แต่ความพร้อมที่จะรบกันเองดูจะมีความพร้อมมากกว่า เวลานี้จึงเป็นบททดสอบฝีมือของพลเอกประวิตรอย่างแท้จริง ว่าจะทำพรรคให้เป็นสถาบันการเมือง ทุกคนรักกันได้ อย่างที่พูดหรือจะแตกเละคามือ เมื่อแต่ละกลุ่มในพรรคต่างรู้ดีแก่ใจ บางคนถึงกับยอมรับว่าพลังประชารัฐวันนี้อยู่กันไม่ได้แล้ว เหลือแค่ว่าฉากสุดท้ายจะจบอย่างไรแค่นั้นเอง ศึกในพลังประชารัฐจึงมีเค้าจะปะทุในไม่ช้า เงื่อนไขสำคัญ คนชื่อธรรมนัสที่ยังมีบทบาทคุมพรรค กำลังนำมาซึ่งการรบกันเองถึงยกสุดท้าย จนพรรคอยู่ในสภาพสะบักสะบอม เดินเข้าสนามเลือกตั้ง ถึงตอนนั้นคงเห็นบทสรุปแล้วว่า ใครจะอยู่ใครจะไป ก๊วนไหนจะต้องหาบ้านหลังใหม่ ที่อบอุ่นและน่าอยู่กว่าบ้านหลังนี้ที่ชื่อพลังประชารัฐ ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสด มติชน ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ